よかった、回して。
เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนั้นถ่ายลงมาแล้วก็เราก็ลงลิฟต์ นี่นะคะ ลงลิฟต์มาตรงนี้120 เมตร สูงมาก
ああ、いいเห็นแล้ว
ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3 โมงกว่าแล้วนะคะ แดดหายแล้ว ข้างล่าง หอมเหมือนกลิ่นดอกอะไรไม่รู้ หอมๆนิดนึง นี่นะคะ เรากำลังจะเดินไปที่สะพานไปดูวิว
めっちゃいいじゃん。すげえな、すごい。見てすごい、ほら。ほら。
すごい。
見てた、すごい。
น้ำก็สวย
すごいね。そうそうだ、顔もほったら、いろいろいけるな。